อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้วันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม 2564 ครับ นำชม อันนี้ตัวชันโรงนะครับ สามรส พุทราสามรส ในบ้านฟ้าขาวของเรานะครับ ก็กำลังออกดอก ออกลูกนะครับ ช่วงนี้ก็ เน้นที่ 8 24 24 นะครับ ใส่ไป2รอบแล้วสำหรับ 8 24 24 ครับ อันนี้ตัวต่อก็จะมาช่วยผสมเกสร จัด ครับเป็นรุ่นแรกของปีนะครับ ก็ จะเห็น ลูกนะครับ สำหรับสามรสแสงทองต้นนี้ ก็ อายุ ย่างเข้าปีที่2นะครับ ปีที่2แล้ว อันนี้เป็นกิ่งที่ตัด แต่งสาวนะครับ เห็น รากเดิมนะครับ อันนี้กิ่งเดิมนะครับ ต้นเดิมอันนี้กิ่งใหม่นะครับกิ่งใหม่ ที่ผมตัด อันนี้ไม่ได้ตัด สำหรับ สามรสแสงทอง นะครับ ดอกกำลัง นะครับ ก็พยายามที่จะ กำจัดแมลงโดยเฉพาะแมลงวันทองนะครับ ก็ใช้วิธีการ นะครับ ล่อเข้าขวด โน้นนะครับที่ห้อยไว้นั่นนะครับ เพื่อที่จะให้ ไม่ให้เขามารบกวนนะครับ ก็ เท่าที่จะสามารถทำได้นะครับ นะตอนนี้กำลัง ออกลูกนะครับ ดอกออกช่อ นะครับ สำหรับ สามรส แสงทอง ดอกตึมเลยครับ